และมีคนถามว่าพี่เปาครับทำไมแบบไม่ขาย ไอ สาม สิบสาม หนึ่งร้อย เอฟ ทำไมขายแต่ ไอ สาม สิบสอง หนึ่งร้อย เอฟ ด้วยความที่ ไอ สาม สิบสาม หนึ่งร้อย เอฟ นั้นความเร็วของมันนั้นอยู่ที่ สี่จุดห้า กิกะเฮิรตซ์ Turbo All Core สี่จุดสาม แล้วเรามาดู ไอ สาม สิบสอง หนึ่งร้อย เอฟ ครับ Turbo สี่จุดสาม All Core สี่จุดหนึ่ง ต้องบอกก่อนว่า ไอ สาม สิบสอง หนึ่งร้อย เอฟ กับ ไอ สาม สิบสาม หนึ่งร้อย เอฟ เนี่ยมันเหมือนกันหมดเลยนะ
Core และ thread เท่ากัน สี่ core แปด thread สถาปัตยกรรมเดียวกัน cache เหมือนกัน ทุกอย่างเท่ากันหมดเลย แตกต่างกันแค่อย่างเดียวคืออะไรครับ Clock Speed
แล้วความแตกต่างอยู่ที่เท่าไหร่อะเฟรม สอง เฟรม สาม เฟรม กับราคาที่อัพขึ้นเป็นพันผมพูดถูกไหม ในมุมผมนะ ถ้าจะเอา ไอ สาม สิบสาม หนึ่งร้อย เอฟ กับ ไอ สาม สิบสอง หนึ่งร้อย เอฟ เนี่ย ผมเอา ไอ สาม สิบสอง หนึ่งร้อย เอฟ ดีกว่า มันถูกกว่าและความแรงไม่ต่าง แต่ถ้าสมมติว่าอยากจะไปไกลกว่า ไอ สาม สิบสอง หนึ่งร้อย เอฟ จริงๆ ยอมกัดฟันเอา ไอ ห้า สิบสอง สี่ร้อย เอฟ ที่มันเห็นเนื้อเห็นหนังได้ หก core สอง thread Turbo สี่จุดสี่ แล้ว cache ยี่สิบห้า เมกมากกว่าจะเห็นผลมากกว่า โอเคไหมครับ รู้มือนะอันนี้ รู้มือไหมอันนี้ รู้มือไหม
รู้มือครับ
เออ